สวัสดีเช้าวันพุธ 27 พฤศจิกา 67 เรามาสังเกต กล้วยไม้ที่เรามีที่เราเลือกซื้อนี่ โทนสีก็คือขาวกับม่วงนะ นี่ อันนี้เป็นดอกติดจากสวนที่เพิ่งจะบาน อันนี้กล้วยไม้หวายชมพูเข้ม 1250 นะ ก็ปากเขาก็จะม่วงเข้ม แล้วก็ดอกเขาก็จะแบบมีความเป็นเส้นๆด้วยนะ ส่วนอันนี้ก็กล้วยไม้หวายแดงขอบขาว ซึ่งดูแล้วเราว่ามันออกไปทางม่วงเข้มนะ แต่เขาตั้งชื่อว่าแดงขอบขาว ส่วนอันนี้ก็กล้วยไม้หวายขาวปากม่วง ก็มีขาวกับม่วง ส่วนคุณกล้วยไม้ อุ้ยแม่ร่วง <laughs> ส่วนคุณกล้วยไม้หวายสิเรน หรือว่าสิรินช้างเนี่ยนะ ก็ขาวกับม่วง สงสัยต้องหาเป็นสีแดงสดหรือสีเหลืองสีชมพูมาบ้างแล้วแหละ คิดว่านะ ไม่งั้นมันก็จะมีแต่ขาวกับม่วง ขาวกับม่วง นี่ คุณกล้วยไม้ ส่วนอันนี้ดอกต้นเลี้ยงเองก็วูดเหลง วูดเหลงก็ขาวกับม่วงเหมือนกัน สวัสดีเช้าวันศุกร์ 29 พฤศจิกา 67 นี่คุณกล้วยไม้หวายแดงขอบขาวก็บาน ทยอยบานแบบเกือบจะครบแล้วนะ เดี๋ยวต้องหมุน หมุนเพื่อถ่ายให้ได้นะ ต้องหมุน <laughs> นี่ได้เห็นหน้าดอกของนาง ฟืดฟืดนี่ แล้วก็อันนี้ก็คือกล้วยไม้หวายชมพูเข้ม 1250 นะ อันนี้เป็นดอกติดสวน แล้วก็อีกหนึ่งดอกที่เราเลี้ยงเองและมีดอกแล้วก็คือคุณกล้วยไม้หวายวูดเหลง ก็คือปากเขาก็ยังเป็นม่วงเข้มอยู่ดีนะ แต่ว่าตรงนี้เขาจะแบบออกขาวๆเขียวๆนะ คุณวูดเหลงมีดอกให้เราสองดอก อันนี้เป็นต้นที่เราเลี้ยงเอง แล้วก็เราว่าคุณเยอบิร่าเนี่ย น่าจะ เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ อันเนี้ย แรกๆเราหมายมั่นปั้นมือว่าเขาจะต้องมีดอกให้เราบานสะพรั่งนะ แต่สุดท้ายแล้วเขามีดอกให้เราเยอะมากเลย แต่ดอกเนี่ยฝ่อเหี่ยวสลดหดหู่ คือแบบ มันฝ่อแห้งไปหมดเลยอะ่ะ เราก็แบบก่อนหน้านี้เราก็มูฟนางนะ โยกย้ายหลายตำแหน่งเลย ว่าแรกๆอยู่ตรงนี้มันจะร่มไปหรือเปล่า ได้แดดน้อยเกินไปไหมอะ ก็ยังฝ่อ พอเราย้ายไปอยู่ข้างนอกให้รับแดดที่มากขึ้นก็ฝ่ออีก จะมุฟไปไว้อะไรตรงไหนก็ยังฝ่อเหมือนเดิม เราก็เลยไม่แน่ใจว่า เขาทำไมเนาะทำไมถึงมีดอกให้ เต็มเลยแต่สุดท้ายนะ มันก็มาขิดหมดเลยนะ ในส่วนของดอกเยอบิร่านะ เป็นอะไรกันนะ หรือดิฉัน จะไม่เลี้ยงเยอบิร่าหรือว่ายังไงจะต้องหาทางยังไงเพื่อให้เขาแบบ มีดอกบานให้ได้นะ ก็ยังไม่รู้เพราะว่า ก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะสำเร็จ <laughs> อย่างเงี้ยเหมือนดอกโบดินอย่างเงี้ย ก็ ไม่มีดอก ไม่มีดอก คุณกล้วยไม้หวายสิรินช้างนะ ที่เราดามเอาไว้ก็ ตรงนี้ก็คง ไม่บานแล้วมั้ง เนี่ย จะบานไหมคะ ตรงเนี้ยบานไหมคะ เดี๋ยวจะรดน้ำให้สักนิดนึงก่อนไปทำงาน นี่คุณเทียนหยดสีขาว เริ่มมีดอกบานเยอะแล้วนะ ตั้งแต่ย้ายนางมาอยู่ตรงนี้ได้รับแดดก็คือไม่โดนต้นไม้ ก็คือเมื่อก่อนมันจะเป็นเทียนหยดสีม่วงเข้มกับม่วงอ่อนจะบังนางเนาะ นี่พอมูฟนางมาตรงนี้ก็ให้ดอกสะพรั่งเลย แล้วก็คุณยี่โถนี่ก็เป็นไม้ที่น่าสนใจนะ คืออึดถึกให้ดอกตลอด เราก็แบบ หรือว่าจะหานางมาปลูกอีก แล้วนางก็มีหลายสีด้วยนะ ส่วนคุณเทียนหยดสีม่วงเข้มกับม่วงอ่อน สภาพต้นก็ยังแบบ ยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังอุตส่าห์มีดอกให้นะ นี่ เช้านี้อากาศอึมครึม ครึ้มครึ้มเหมือนฝนจะตก เมฆเพียบเลย ก็เริ่มมีลมเย็นๆบ้างแล้วนะที่กรุงเทพ ตอนนี้ สวยน่ารัก นะมัวแต่ถ่ายนั่นแหละค่ะ เตรียมเดินทางไปทำงานได้แล้ว คุณแฟนเรามาเมื่อคืนนะ ตอนนี้นางออกไปทำงานแล้ว ดิฉันยังสารวนรดน้ำถ่ายรูปอยู่เลย ไปละไปแล้ว แหม <laughs> เริ่มต้นถ่ายก็จะไม่ค่อยจะชัดเลยนะ สวัสดีเย็นวันเสาร์ วันนี้ 30 พฤศจิกา 67 ตอนนี้ 4 โมงครึ่ง วันนี้วันเสาร์ตอนเช้าเรา ไม่ได้ทำงานสวนอะไรนอกจาก รดน้ำต้นไม้นะ แล้วก็วันนี้เราไปทำงาน เนี่ยตอนนี้นั่งอยู่ เสพคุณกล้วยไม้หวาย คือเราก็มาสังเกตเห็นคุณออนซิเดียมเนาะสีเหลืองเนี่ย นางมีอันเนี้ย เขาเรียกว่าช่อ แตกออกมาตรงนี้ และอันนี้เป็นแผลที่เราพันสกอตเทปไว้ที่ว่าแต่เดิมอ่ะ เขา หักจากการขนย้ายเนาะ เราก็เอาสกอตเทปอ่ะติดพันไว้ แล้วเราก็มาสังเกตว่าภายในสกอตเทปอ่ะมันมีช่อดอกอ่ะ พยายามเขาแตกออกมา คราวนี้ความยากเลยก็คือต้องนั่งแกะสกอตเทปแล้วเราก็แบบไม่ใช่คนมือเบาด้วยนะ ต้องมานั่งค่อยๆแกะ ไม่ใช่แกะปุ๊บหักปั๊บแห่ นี่ก็ พยายามแกะต่อไป แกะ เพื่อที่จะให้ช่อดอกเขาออกมาเป็นอิสระ แล้วมันก็ อันอื่นๆก็มี ก็แตกช้าอยู่นะ แต่อันที่อยู่ภายใต้ สกอตเทปเนี่ย กับยืดยาวกว่าอันข้างนอก แปลกดีแท้ นี่คุณวูดเหลง คุณวูดเหลง ตอนแรกๆเราก็ลืม ว่าทำไมกล้วยไม้เรามีแต่สีขาวม่วงขาวม่วง จริงๆเราก็มีสีเหลืองอยู่ก็คือออนซิเดียม แล้วก็มีคุณอะไรนะ อารีดังสักอย่างนะมันจะออกเหลืองๆส้มๆนะ แต่ว่ายังไม่รู้ต้นไหน แล้วก็ยังไม่มีช่อดอกออกมาให้เห็นด้วย อ่ะ นั่งแกะพลาสติกต่อ แกะเสร็จแล้ว ช่อดอกอันนี้เป็นอิสรภาพแล้ว นี่ แต่ว่าแผลยังไม่ค่อยหายดีนะ เราก็เลยเอาสกอตเทปดามไว้ก่อน แต่ว่าคือช่อดอกอันนี้ ออกมาอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ คุณออนซิเดียมมากล้องที่ฉันก็ไปโฟกัสอีก นี่ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ 1 ธันวา 67 อันนี้ก็หวังว่าคุณเยบิราดอกนี้จะบานได้สำเร็จนะ จากการที่แบบมาอยู่กับเราสักพักเนี่ย เป็นดอกที่อยู่กับเราแล้วก็บานเองอะไรแบบนี้ เพราะว่านอกนั้นเนี่ย เยอบิร่าต้นอื่นๆสภาพไม่โอเคเลย ต้นที่เหมือนสภาพดีแต่พอมีดอกก็ไม่ยอมบานนะ สุดท้ายก็ฝ่อ ส่วนต้นนี้เราไม่แน่ใจว่านางจะเป็นสีอะไรนะ เราก็จำไม่ได้แล้วว่าต้นไหนสีอะไร เราก็จับมูฟไปมูฟมาโยกไปโยกมา และเช้านี้อุณหภูมิแถวบ้านเรานะ 23 องศา ก็อากาศเย็นเบาๆ กำลังพอให้แบบ ให้นอนขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบสดชื่น ซึ่งอากาศช่วงหน้าหนาวอ่ะ ที่เราชอบอย่างหนึ่งก็คือเวลาลุกขึ้นมาทำงานสวนหรือจะอะไรเงี้ย คือเหงื่อมันไม่ค่อยออกอ่ะ เหงื่อแห้ง มันจะไม่แบบเหงื่อโทรมกายชุ่มโชกเหมือนตอนที่แบบเป็นหน้าร้อนกับหน้าฝนนะ อันนั้นแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จแค่ขยับตัวนิดเดียวเท่านั้นแหละ เปียกจ้า ชุ่มไปทั้งตัวตอนเช้า แทนที่แบบว่า จะได้แบบสดชื่น หอมกรุ่นกลิ่นสบู่อะไรเงี้ย เฮ้อ หน้าเมือกเชียว <laughs> คือแค่ขยับเหงื่อ เหงื่อก็แตกแล้วนะ ช่วงที่เป็นหน้าร้อนกับหน้าฝนนะ เนี่ยมาดู คุณ ราชาวดี ก็ดูโตช้านะ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะแบบ รอดและได้ไปต่อทั้ง3ต้นหรือเปล่า เราก็ยังไม่แน่ใจ อันนี้นี่น่าจะเป็นสี ต้นนี้สีม่วงเข้ม ค่อยดู ทรงต้นโอเคที่สุดและ ส่วนอันนี้ม่วงอ่อน ส่วนอันนี้สีชมพู สีชมพูก็จะดู ง้องแง้งไปพอสมควรนะ ทั้งที่อยู่ตรงนี้ก็รับแดดพอสมควร แต่ก็ดูต้นเขาไม่ค่อยจะ แข็งแรง ไม่ค่อยจะดูเติบโตสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเช้านี้เราจะตัดแต่งพวก ใบ เน่าใบแห้งนะ เพราะว่าเมื่อวานวันเสาร์เราไม่ได้ทำ แล้วก็มานึกเมื่อวานอีกทีนึงที่เรา ตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยทำไม ตาอื่นๆถึงโตช้าจังกลายเป็นว่าตาอันเนี้ยที่เราห่อพลาสติกห่อสกอตเทปไว้อันนี้กับโตก็มา เพราะว่าอันเนี้ยมันอยู่ใต้แผลไง แผลที่มันหักมันอยู่ตรงนี้ เราก็เลยคิดว่าอ๋ออาหารมันก็คงลำเลียงตรงนี้ตรงนี้ได้ดี แต่พออันเนี้ยที่ต้องผ่านแผล มันก็เลยช้าไง เราก็มานึกอ๋อเพราะว่า เนี่ยมันอยู่เหนือแผลก็เลย โตช้าดูแบบไม่ค่อยที่จะ สมบูรณ์ ดูแคระกว่า ช่อที่อยู่ใต้แผลนะ เนี่ยคุณเยอบิร่าของเรา อาการไม่ค่อยสู้ดีแต่นางก็พยายามแตกอยู่นะ หรือเราจะทำยังไงอะควรที่จะตัดแต่งหรอ แล้วก็ให้เขาแตกใหม่ ตัดแต่งแล้วจะไม่ขิดใช่ไหม ยังจะบานใช่ไหม ยังจะมีใบใช่ไหม ส่วนอันนี้ก็คือแปลกมากเลย อันนี้เราจะจำได้เพราะต้นใหญ่เราเป็นเยอบิร่าสีชมพูกะปิ ใบเบยอะไรก็ดูงอกงามสมบูรณ์ แต่พอดอกนี่เขาจะฝ่อแห้งอะ แต่สองดอกนี่ เมื่อวานอันเนี้ยดูสลดนะ แต่ว่าวันนี้ก็ฟื้น เราก็เลยไม่แน่ใจไงว่าแบบอะไรคือสิ่งที่ทำให้เป็นแบบนี้ แดดแรงไปหรือแดดน้อยไป เดี๋ยวฉันจะต้องส่องคุณบอนสีใต้ใบต่างๆสิ มีน้องหนอนไหมเนี่ย แน่ มีน้องหนอนจริงๆด้วย จะต้องไล่เคลียร์นะ ไล่เคลียร์คุณน้องหนอนแล้วก็ตัดแต่งอะไรให้เรียบร้อย ส่วนใหญ่หนอนจะมาเนี่ยก็คือเป็นแก๊งบอนสีกับคุณออมเพชรกายพันธุ์เนี่ยที่จะเป็นหนอนตัวบึ้มบึ้มบึ้มนะ แต่ถ้านอกนั้นต้นอื่นๆก็ไม่ได้มีหนอนอะไร แต่ช่วงนี้เพี้ยแป้งก็ไม่ได้บุกนะแต่เราก็ไม่ได้พ่นพิมฟอสนานแล้ว เดี๋ยวไว้ต้องพ่นแล้ว เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเพี้ยแป้งลุมนะ สภาพสวน เช้านี้อากาศเย็นเบาๆ ให้พอชื่นใจว่าหน้าหนาวแล้วจ้า นิดนึง แล้วแบบตอนนี้กุหลาบของเพื่อนๆเนาะ คนที่เขาเลี้ยงกุหลาบช่วงนี้ก็จะใจฟูมาก เพราะกุหลาบสวย โอ้โห อวดกันในกลุ่ม แล้วก็ส่งมาให้ดิฉันดูกันบ้างอะไรบ้าง ก็แบบว่า โอ๋ย อิจฉาจุงเลย แต่ก็นะ เราเลี้ยงได้ไม่งาม แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง ก็เลยว่าเสพของคนอื่นที่เขาเลี้ยงได้งามอ่ะ ฟินแหละ เพราะถ้าเลี้ยงเองก็แบบ เขาก็จะแคะแคะแกนแกนอ่ะ อากาศก็ไม่ได้เย็น ไม่ได้แบบมีความชุ่มชื่นอ่ะ คือสภาพบ้านโดยรอบมันก็แบบไม่รู้สิ เพราะเราก็ปลูกมาก็แบบแตะ4ปีแหละ เกือบเกือบ4ปี 3ปีกว่า ก็มันก็ไม่โอเคอ่ะ <laughs> เราไม่งั้นเราไม่ผันตัวมาหาไม้ชนิดอื่นเนาะ ก็ลองหาไม้อื่นที่แบบน่าจะ รับกับสภาพ บรรยากาศหน้าบ้านเราได้นะ เราก็คิดมาตลอดว่าที่กุหลาบเราไม่รอด มันเป็นที่อากาศด้วยส่วนหนึ่งมั้ง แล้วก็การเลี้ยงดูของเราที่ไม่ถูกต้องด้วย กับว่าเราคิดมาตลอดว่าแถวบ้านเราหน้าบ้านเรามันเป็นแต่คอนกรีตอ่ะ มันไม่ได้มี ความชุ่มชื้นจาก ต้นไม้อะไรตรงไหนเลยหรือเปล่า มันก็แห้งผาดร้อนเผาอ่ะ คือถามว่ามันได้แดดก็คือได้แดด แต่ว่าพอมันเป็นคอนกรีตทั้งหมดแล้วมันก็ เลยยิ่งร้อนหนักมากเกินคำว่าแสงแดดที่ จะต้องการหรือเปล่านะ เราก็ไม่แน่ใจนะ ก็คงเป็นหลายๆปัจจัยแหละ แต่บางคนเขาก็เลี้ยงได้งามไง เราก็เลยโอเคงั้นไม่ใช่ความผิดคุณกุหลาบแล้ว ความผิดดิฉันนี่แหละ <laughs> อันนี้ ต้องหมุนดูแบบนี้นะ ส่วนนี่ค่ะ กำลังบาน หมุนชื่อหาแป๊บสิ อันนี้คุณกล้วยไม้หวายบลูเบิร์ด ชึบก็ออกม่วงอีกแล้ว ชิบ นี่ สรุปกล้วยไม้โทนม่วงหมดเลย <laughs> ไอ้ที่จะเป็นสีเหลืองสีส้มยังไม่มีช่อดอกยังไม่บานเลยนะ ที่เป็นสีเหลืองคุณออนซิเดียมก็ไม่รู้จะ อวดโฉมเมื่อไหร่ ส่วน คุณอารีดังนี่เราเจอแล้วแหละ เราก็ลืมไปว่าเราเขียนชื่อไว้แล้ว แต่ก็ยังไม่มีแววว่าจะมีช่อดอกให้เห็น นะ เดี๋ยวก็คือต้องรีบตัดแต่งและก่อนแดดจะมา เดี๋ยวจะแรงเกินจะร้อน แล้วเดี๋ยวความรู้สึกว่าเย็นมันก็จะหายไป เพราะเดี๋ยวแดดก็จะแผดเผานะ ปั๊บ ขณะนี้เวลา 8:27 น.เราก็ทำการปรับโยกย้ายตำแหน่งของกระถางต้นไม้อีกแล้ว นี่ก็คือเราก็เอากระถางของคุณกล้วยไม้หวายที่เป็น ตะกร้า สี่เหลี่ยมเนาะยกไปไว้ข้างบน แล้วก็จะได้เห็นหน้าดอกคุณกล้วยไม้ของเราไม่ต้องเหิบนางมาดูแล้วนะ <laughs> นี่ ก็จะได้เห็นชัดๆ นี่คุณกล้วยไม้หวาย แดงขอบขาว ก็อาจจะแดงจะม่วงก็อะนะ ก็คือโทนสีทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็มูฟเอาคุณ ตู้อบอนุบาลบอนสีมาไว้ข้างล่าง แล้วก็โยกย้าย คุณกล้วยไม้ที่แรกๆอยู่ข้างบน ตอนนี้ก็มูฟมาไว้ข้างล่าง แล้วก็โยกขยับ คุณดอกบัวดินนะ แรกๆนางจะอยู่ข้างในเนาะ แล้วก็เลยมูฟย้ายออกไปข้างนอก นี่เวลาเดินก็จะได้แบบ คล่องตัวหน่อย ทำสวนก็เข้าไปเอื้อมได้ง่ายๆ ปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บนะ เดี๋ยวเราว่าเราจะ พ่นปุ๋ยทางใบให้กับคุณต้นไม้ น่าจะเป็นนิกสเปรย์ดีไหม ดีไหมดีไหม นะ ส่วนหน้าบ้านเราก็ เอาคุณเข็มอินเดียมาอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าพุ่มเขาเริ่มยืดออกไปข้างนอก <coughs> เดี๋ยวมันก็จะไปล้ำที่ถนนข้างนอกเกินไปนะ ก็เลยจัดปรับเป็นแบบนี้ นิดเดียวยกนิดเดียว คุณชบาบานพอดีเลย เมื่อกี้ยังหุบๆห่อๆอยู่นะ คุณชบาชมพูฮอตพิงค์ สดชื่นดีจังเลยเช้านี้นะ เดี๋ยวก็เตรียมผสม น้ำปุ๋ยพ่น ให้กับคุณต้นไม้นะ เพราะว่าตอนนี้แดดยังไม่มาถึงหน้าบ้านนะ ก็รีบทำซะก่อนที่แดดจะมา ตอนนี้ก็ทำงานสวนประจำสัปดาห์เสร็จแล้วนะ เมื่อตะกี้เราก็คือขึ้นไปรดน้ำคุณนอรีน แล้วก็พ่นนิกสเปรย์ให้กับคุณนอรีน ก็ได้แต่ลุ้นได้แต่รอแหละว่า พวกงานไม้หัวต่างๆที่เราพร่ำหามาปลูกเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะงอกงามแล้วก็มีดอกให้กับเรานะ แก๊งไม้หัวที่เรารอลุ้นมีดอกก็อย่างเช่น อันดับหนึ่งเลยก็คือคุณดอกบัวดินทั้งหลายนะ แล้วก็อันนี้ก็ว่านสี่ทิศขาวโบราณ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อันนี้ก็ คุณลิลลี่อเมซอนนะ หรือว่าว่านเศรษฐีมหาโชค ส่วนอันนี้ก็เป็นไอริส สีม่วง แล้วต้นนี้ก็คือคุณพลับพลึงแล้งคอดำ แล้วก็จะเป็นพวกว่านสี่ทิศรางนาค ว่านสี่ทิศรางเงิน แล้วก็พลับพลึงอมรฟ้านะ ที่แบบเป็นแก๊งไม้หัว แล้วก็คุณโนรีนที่อยู่ที่ระเบียงชั้น3 ว่า เมื่อไหร่จะมีดอกมาให้ฉันได้เสพสมสักทีหนึ่งว่าแบบ ชมความงามหน้าดอกของพวกเขานะ ก็ยังปลูก เลี้ยงดูกันต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีดอกมาให้ชมหรือเปล่า ก็จนกว่าจะเบื่อกันไปข้างนึงอะนะแล้วถึงค่อย หาไม้ชนิดอื่นมาลองปลูกใหม่ อะไรแบบนี้ ก็ทำแบบนี้วนไปนะ วนไป ค่ะ งั้นก็สำหรับสัปดาห์นี้ ก็แค่รดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็มีปรับจัดตำแหน่งนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะเตรียมขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็จะออกไปหาข้าวกินแล้ว โอเคนะ เป็นงานสวนเบาๆพอให้ กระชุ่มกระชวยยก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 ย้ายขยับปุ๊บปั๊บปั๊บ นี่ โอเคค่ะ งั้นวันนี้เราก็บายบายก่อนนะจ๊ะ